สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเช้าวันศุกร์กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันครับในช่วงของ Blues Today ครับ ก็แน่นอนฮะคงมีบทสัมภาษณ์หลังเกมจากเกมที่โอ้โหนักเตะเชลซีทรหดเหลือเกินนะครับไปเยือนทีมแอสตาน่าจากคาซัคสถานแล้วก็ชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเกมเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับเสื้อสิงห์บลูคาเฟ่ครับซึ่งเราจะรับหนึ่งร้อยตัวสุดท้ายนะครับก็ตอนนี้จริงๆทะลุไปแล้วหนึ่งร้อยนะครับแต่ก็น่าจะปิดเร็วๆนี้นะฮะใครสนใจอยากได้เสื้อสิงห์บลูคาเฟ่ไปใส่ล่อทีนนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทได้เลยนะครับไปว่าถึงเกมที่เชลซีไปเยือนแอสตาน่านะครับแอสตาน่านี่เป็นทีมจากคาซัคสถานเป็นรองจ่าฝูงของลีกคาซัคนะครับก็เชลซีชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากมาร์กิลนาทีที่สิบสี่แล้วครับ แล้วก็ลูกที่สองเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นทำเข้าประตูตัวเองนะครับเป็นมารอกกินนะครับทำเข้าประตูตัวเองตอนแรกเนี่ยขึ้นเครดิตเป็นมาร์กิลนะฮะนาทีสิบแปดเรโตเวก้ามง สามศูนย์ ครับนาทีสามสิบเก้าก่อนที่แอสตาน่าจะไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามจากโทมัสซอฟครับนาทีสี่สิบห้าแล้วก็ครึ่งหลังในเกมจืดมากนะครับเพราะว่าดูเหมือนเชลซีจะครองเกมได้หมดแล้วนะครับก็ข้อดีเมื่อวานนี้คือไม่ได้เตะดึกมากนะฮะถ้าเตะเที่ยงคืนตีสองนี่ผมว่าหลายคนหลับแน่นอนนะครับก็เมื่อวานนี้สิบเอ็ดตัวจริงประตูเป็นฟิลิปยอร์เกนเซ่นครับเกมรับได้จอชอาชิมปงครับหลังจากเคลียร์สัญญากันได้ก็กลับมาลงสนามครับเล่นกับโทซินแล้วก็ทางดีซาซี่โดยที่ตรงกลางก็มีเจ้าหนูรักซยี่เล่นนะครับร่วมกับทางด้านของ คีแนนดูสบรีฮอลแล้วก็เรนาโตเวกาโดยที่ตัวรุกเนี่ยก็มีคานี่ชุกูเมกานะครับเปโดเนโตนะไทริกจอชแล้วก็มาร์กิวนะครับโดยที่สำรองเนี่ยก็ใช้เจ้าหนูออโต้อัมป้าฮาวิเวลนะเจ้าหนูเอ็มวูก้าแล้วก็เคียโนไดเออร์ก็สำรองนี่เป็นนักเตะเรียกว่าดาวรุ่งหมดเลยนะครับก็หลังจากจบเกมครับมาเรสกาบอกว่าพวกเรารู้ว่าที่นี่ค่อนข้างหนาวนะครับพวกเราได้พยายามที่จะปรับตัวและเรานักเตะก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสภาพอากาศการเดินทางที่ยาวนานและก็ค่อนข้างไกลนะครับรวมถึงสภาพสนามที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมมีความสุขมากๆกับเหล่านักเตะ นอกจากนี้มาเรสกาก็ถูกถามว่าดาวรุ่งคนไหนประทับใจบ้างนะครับก็บอกว่าทุกๆคนเลยครับทุกๆคนจริงๆครับทั้งคนที่ได้ออกสตาร์ตตั้งแต่แรกอย่างไทริกจอชแซมรักซากี้แล้วก็จอชอาชิมปงพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับผมมีความสุขกับพวกเขารวมถึงคนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังด้วยเช่นกันผมพอใจกับพวกเขาจริงๆ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะเดินทางกลับไปถึงอังกฤษราวๆหกโมงเช้าครับพวกเราจะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมในวันอาทิตย์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นเดียวกับที่เราทำมาโดยตลอดในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าใน สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้เนี่ยเราได้ใช้ผู้เล่นดาวรุ่งทั้งหมด สาม คนส่วนที่เหลือเป็นนักเตะชุดใหญ่ที่เคยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแน่นอนในอนาคตเนี่ยพวกเขาจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อคู่ควรกับโอกาสเช่นนี้แต่ในตอนนี้พวกเขาก็ทำได้ดีมากๆขณะที่มาเรสกาก็พูดถึงมาร์กิลครับก็บอกมาร์กิลเนี่ยทำได้ดีครับเขาทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดซึ่งพวกเรามีนิโคลัสแจ็คสันและเอ็นคุนคูที่ทำได้ดีด้วยเช่นกันแต่เมื่อเขาได้รับโอกาสในวันนี้มาร์กก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงแฟนบอลครับโอ้โหที่อุตส่าห์ถ่อไปดูนะฮะเขาบอกเป็นการเดินทางที่ไกลจริงๆครับพวกเรารู้สึกขอบคุณถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่ค่อยดีแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังเดินทางมาให้กำลังใจและพวกเรารู้สึกซาบซึ้งจริงๆในตอนนี้อย่างที่ผมพูดมาเสมอครับพวกเราต้องการแรงสนับสนุนจากพวกเขาในวันอาทิตย์ด้วยเช่นกัน ขณะที่เปโดเนโตให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงสภาพอากาศนะครับเขาบอกมันหนาวมากจริงๆครับผมคิดว่านี่เป็นการลงเล่นในอากาศที่หนาวที่สุดตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเลยมันไม่ง่ายครับกับการที่จะต้องลงเล่นในสภาพอากาศแบบนี้แต่พวกเรามีทัศนคติที่ดีครับเตรียมตัวสำหรับเกมนี้อย่างถูกต้องและพวกเราก็มีความสุขมากที่สามารถคว้าสามแต้มได้ ขณะที่โจโคครับอดีตนักเตะเชลซีนะครับที่เป็น commentator เนี่ยก็บอกว่านี่เป็นฟอร์มการเล่นที่เป็นมืออาชีพจากทางฝั่งเชลซีครับในครึ่งหลังด้วยความต้องการที่จะปิดเกมนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากสำหรับพวกเขาครับหลังจบเกมนักเตะเชลซีได้เดินไปขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ตอนนี้พวกเขาคงอยากขึ้นเครื่องบินเพื่อกลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ ขณะที่โจโคโจโคก็ชื่นชมมาร์กิลครับเขาบอกว่ามาร์กิลเนี่ยคงเคยดูหลุยส์โซเรสเล่นสมัยยังเป็นเยาวชนที่บาร์เซโลนาในเกมนี้เนี่ยเขาเคลื่อนที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับและคอยสร้างความปั่นป่วนให้กับทางแอสตาน่าได้ตลอดทั้งเกม ขณะที่เกกอรี่บาบายานครับโค้ชของแอสตาน่าก็บอกว่าเชลซีเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและกำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในตอนนี้เนื่องจากลีกของพวกเขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่แข่งขันติดๆกันอย่างต่อเนื่อง เรากังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของทีมเราครับและการขาดความเด็ดขาดจากการที่ไม่ได้เล่นซึ่งวันนี้มันก็เห็นได้ชัดในครึ่งแรกนะครับ ขณะเดียวกันสถิติที่น่าสนใจก็มีสถิติของแซมรักซากี้ครับในเกมกับแอสตาน่าสัมผัสบอลถึงร้อยครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือจ่ายบอลไปแปดสิบแปดครั้งเนี่ยสำเร็จไปถึงแปดสิบเจ็ดนะครับส่วนจอร์จอาชิมปงครับเข้าสกัดสี่ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จสี่จากหกครั้งดวลบนพื้นชนะหกจากเก้าครั้งแล้วก็พยายามเลี้ยงตัวต่อตัวสำเร็จเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือสองครั้งนี่สำเร็จหมด ส่วนมาร์กิลนะครับก็ทำได้สองประตูจริงๆก็เป็นหนึ่งประตูนะฮะหนึ่ง key pass สร้างโอกาสทองหนึ่งครั้งดวลบนพื้นชนะหนึ่งจากสองครั้งแล้วก็จ่ายบอลแม่นยำ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันฮาวิเวลที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีค่าความน่าจะเป็นประตูมากที่สุดหรือว่า เอ็กซ์ จี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้น ขณะเดียวกันครับฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าจนถึงตอนนี้มาเรสกามีสถิติคุมทีมเชลซีชนะอยู่ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีมทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบหก เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สี่ ในทุกรายการ ขณะเดียวกันฮะก็มีบทสัมภาษณ์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ฟานไดค์ครับออกมาพูดถึงโอกาสของเชลซีครับก็บอกผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ถูกมองข้ามนะครับด้วยขุมกำลังและนักเตะที่พวกเขามีครับรวมถึงตัวสำรองที่สามารถลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมได้เราอาจพูดถึงเรื่องประสบการณ์ที่ยังมีไม่มากพอครับแต่ว่าพวกเขามีคุณภาพมีนักเตะที่สามารถสร้างความลำบากให้กับทุกทีมและนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยพวกเขาอยู่ในกลุ่มทีมลุ้นแชมป์แน่นอนครับผมคิดว่าพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ขณะที่เอียนไรท์ครับก็ออกมาชื่นชมจาดอนซานโชครับเขาบอกว่าผมต้องยกย่องซานโชครับเขาเล่นได้ดีมากๆในเกมกับสเปอร์เขาเล่นได้ดีจริงๆเขาพูดหลังเกมเกี่ยวกับการพิสูจน์ตัวเองและรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี นั่นแปลว่าเขาคงไม่ได้รับการหรือว่าความรู้สึกแบบนี้กับอีกที่หนึ่งที่ยูไนเต็ดเนี่ยเรื่องน่าจะเป็นแบบนั้นไม่อย่างนั้นเขาคงไม่พูดแบบนั้นออกมาถูกต้องไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกับอยู่สโมสรที่คอยดูแลเขาหรือมอบโอกาสให้กับเขาได้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่แม้กระทั่งตอนที่เขาไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยเมื่อฤดูกาลก่อนเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ผมแค่รู้สึกยินดีกับเขาที่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าหลังจากย้ายออกจากยูไนเต็ดเนี่ยหากเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเขาคือผู้เล่นระดับท็อปคนหนึ่งนักเตะระดับท็อปจริงๆขณะเดียวกันเอียนไรท์ก็บอกว่าสิ่งที่ผมอยากแนะนำเกี่ยวกับเชลซีคือการเสริมผู้รักษาประตูและเซนเตอร์แบ็กมากประสบการณ์นั้นเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาจะยกระดับทีมไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมคิดว่าพวกเขาขาดแค่ผู้รักษาประตูดีๆและเซนเตอร์แบ็กตัวประสบการณ์เท่านั้นในตอนนี้ทุกอย่างก็แทบจะลงตัว ขณะเดียวกันก็มีสถิติที่น่าสนใจว่าเชลซีเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะประสบปัญหาการบาดเจ็บน้อยที่สุดเป็นอันดับสามในลีกครับในแง่ของจำนวนและนาทีที่พลาดการลงเล่นถ้าจำมาได้ก่อนหน้านี้โอ้โหเชลซีผู้เล่นนี่เจ็บบานเลยนะครับแต่ว่าปีนี้นี่เจ็บน้อยที่สุดนะฮะ ขณะเดียวกัน Daily Telegraph ครับสื่อนี้เชื่อถือได้เลยครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังให้ความสำคัญกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางนะครับโดยมีตัวเลือกที่พูดคุยอยู่เช่นเอเดซอนของอตาลันตาโอ้นี่ก็ฟอร์มดีนะฮะมาเตียนซูเบเมนดี้จากโซเซดัดอดัมวอร์ตันของพาเลสและบูโน่กิบาไรส์จากนิวคาสเซิลนอกจากนี้เนี่ยพวกเขายังมองว่าลาเวียของเชลซีเนี่ยจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันนะครับถ้าจำมาได้ลาเวียนี่ก็เคยเป็นอดีตเด็กแมนซิตี้ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ขณะเดียวกันไซมอนฟิลิปครับสื่อจากเชลซีเนี่ยสายสายของทางเชลซีบอกว่าเชลซีนี่มีการเจรจาเบื้องต้นกับอิปสวิชทาวน์ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเลียมดีแลปมาเสริมทีมแล้วนะครับ ส่วน อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับสื่อในฝรั่งเศสบอกว่าเชลซีได้แจ้งกับตัวแทนของมักเซยอย่างชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ขายบาเดชิลนะครับ แฟนเชลซีได้ยินในเซ็งเป็ดเลยขณะเดียวกันนิซ่าคิเซล่าบอกว่าเชลซีไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยยืมตัวโอโมริเคลลี่แมนในช่วงหน้าหนาวครับโดยคาดว่ากองกลางวัยสิบเก้าปีเนี่ยที่เชลซีเซ็นมาด้วยค่าตัวสิบเก้าล้านปอนด์เนี่ยจะกลับมาฟิตได้ทันในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ขณะที่เกาโชเมอร์คาโตรายงานบอกว่าเซลติกเนี่ยนำหน้าเอซีมิลานในการคว้าตัวคานี่ชุบูเมกาไปร่วมทีม นอกจากนี้ก็มีรายงานครับบอกว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจจะคว้าตัวเจาเปโดครับตัวรุกของไบรตันมาเสริมทีมในฤดูกาลหน้านะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเปโดรนะครับเป็นเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งเลยฮะผมว่าเขาพัฒนาจริงๆเห็นเห็นฟอร์มตั้งแต่ตอนวัตฟอร์ดแล้วก็อาจจะเข้ามาแทนดาวินนุนเยสนะครับ ที่เหลือเนี่ยจาก ฟอร์มการเล่นอ่ะผมลืมบอกเรื่องถึงค่าคะแนน ความสามารถของนักเตะในเกมเชลซีกับแอสตาน่านะฮะยอร์เกนเซ่นเนี่ย หกจุดเจ็ด ครับเรนาโตเวกาครับ Man of the Match เลย แปดจุดหก ดิซาซี่ หกจุดหก โทซิน เจ็ดจุดสี่ อาชิมปง เจ็ดจุดเก้า นะครับไม่ธรรมดานะอาชิมปงเนี่ยนะดูสบรีฮอล แปดจุดสาม ชูบูเมกา เจ็ดจุดหก รักซยี่นี่มันไม่มีคะแนนนะไม่รู้เพราะอะไรนะครับทาริกจอร์จ เจ็ดจุดเจ็ด มากิล เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็เดโต้ เจ็ดจุดเก้า นะครับนี่คือค่าคะแนนความสามารถของนักเตะเชลซีนะครับก็เพื่อนๆลองดูว่ามันเป็นคะแนนที่เหมาะสมหรือไม่มากน้อยอย่างไรหรือใครเป็น Man of the Match ก็คอมเมนต์มาได้ส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมีรายงานจาก โก ดอท คอม ครับบอกว่าอามัดเดียโลคอบบี้ไมนูนูแซมัสราอุยอเดฮาโดกานาโช มัตไทส์เดลิกเลนิโยโรแล้วก็โอนาน่านะครับเป็นผู้เล่นในไม่กี่คนที่เหมือนแมนยูจะ เอ่อเก็บไว้กับทีมต่อไปนะครับเพราะว่าดูแล้วแมนยูหน้าซัมเมอร์นี้น่าจะโละผู้เล่นบานแน่นอนนะครับก็พวกนี้น่าจะเอ่อที่แมนยูมองว่า จะไม่ขายออกจากทีมนะครับ ขณะเดียวกันครับฟาบิโซโรมาโนรายงานครับสื่อเชื่อถือได้เหมือนกันบอกว่าอาดากูแลเนี่ยไม่น่าจะย้ายออกจากมาดริดในเดือนมกราคมนะครับก็เหมือนนักเตะเนี่ยยังชื่นชอบแล้วก็อยากจะอยู่กับมาดริดต่อไปมีเลเวอร์คูเซ่นครับที่เชื่อมโยงกับอาดากูแลด้วยนะครับ ที่เหลือก็มี เอ่อ ไนตี้มินส์รายงานเพิ่มเติมเรื่องของเอนโซ มาเรสกาออกมายืนยันว่าจอชอาชิมปงเนี่ยใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วนะครับ ขณะที่รูดี้กาเลตตินะครับสื่อชื่อดังจาก Sky Sport นะครับก็รายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมจะขายอันเดรสคริสเตนเซนในเดือนมกราคมครับด้วยค่าตัวสามสิบล้านยูโรเพื่อที่จะช่วยให้การลงทะเบียนดานิเอลโอโมสะดวกขึ้นโดยมีอินเตอร์ยูเว่และสโมสรอังกฤษเนี่ยที่ให้ความสนใจอันเดรสคริสเตนเซนนะครับถ้าจำมาได้คริสเตนเซนก็เป็นอดีตเด็กเก่าของทางเชลซีนี่แหละนะครับ ที่เหลือก็ทีมทอล์กรายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังพิจารณาที่จะขายรูเบนดิอาสออกจากทีมครับแล้วก็มองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพ ส่วน Daily Mail ก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับในการขายมาคัสแรดฟอร์ดออกจากทีมนะครับ อ่ะน่าจะครบถ้วนสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าส่วนใครยังไม่ได้ดูไลฟ์หลังเกมก็สามารถติดตามได้นะครับอยากสนับสนุนคอนเทนต์สามารถส่งเป็น Super Thanks ก็ได้ครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ